หลังจาก 29 พฤษภาคมที่เกิดไฟไหม้รถหรูที่เตรียมจะส่งไปที่ศรีสะเกษแล้วก็ไปไหม้ที่นครราชสีมา
ครับ
ครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้แหมมันลุกลามบานปลายตรวจสอบกันทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ
อืม
ย้อนหลังกลับไปตอนนั้นมีรถอยู่ 4 คันที่ถูกไฟไหม้นะฮะ1ใน 4 นั้นก็คือ Lamborghini รุ่นกาลาโดสีขาวป้ายแดงทะเบียนถถุง 3278 กรุงเทพมหานครนะครับก็มีรายงานมานะครับว่า Lamborghini สีขาวคันนี้เป็นรถที่นักการเมืองใหญ่ของไทย เตรียมที่จะจัดส่งมอบให้เป็นของขวัญ
อืม
ให้กับลูกเขยที่ประเทศกัมพูชานะฮะ
อืม
ก็จะส่งโดยจะส่งข้ามแดนไปที่กัมพูชานะครับแล้วก็มีการเคลียร์พื้นที่เอาไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะส่งผ่านช่องทางไหนก็ตามนะฮะ จะผ่าน ด่านผ่านแดนถาวรช่องจอมที่สุรินทร์หรือว่า ด่านถาวรช่องสงำที่ภูสิงห์ศรีสะเกษก็ได้นะฮะเพราะว่าเขาเคลียร์กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางนู้นเอาไว้แล้วในคันนี้แหละฮะ
อืม
นี่นะฮะแต่ที่สุดแล้วนะฮะก็ไม่ได้มีการส่งไปเพราะว่าถูกเพลิงไหม้ซะก่อนนะครับ แล้วก็วันที่เกิดเพลิงไหม้นั้นก็มีการสอบถามกันวุ่นวายว่ารถคันนี้ได้รับความเสียหายหรือเปล่าก็ปรากฏว่า
อืม
ไฟไหม้ไปด้วยนะครับก็มีการกำชับกันว่าไม่ให้มีการเปิดเผยข้อมูล หรือว่าแสดงตัวว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นใครนะครับ
ครับ
มีรายงานข่าวด้วยนะครับว่า ตรวจสอบดูแล้วนะครับรถคันนี้มีการติดตั้งถังแก๊สแบบแคปซูลนะฮะ ยี่ห้อแมกเนต อยู่ด้านหลังเบาะที่นั่งคนขับ ขนาด 36.5 ลิตรแต่ไม่มีการต่อสายหรือต่อระบบเข้าเครื่องยนต์
อืม
และจากการตรวจสอบหมายเลขตัวรถนะฮะ ก็พบว่ามีการตอกเลข ตัวรถบนแผ่นอลูมิเนียมแล้วก็มาปิดทับของเดิมเอาไว้นะฮะ ตอนนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าเป็นรถที่ทาง
อืม
ดีเอสไอ กำลังติดตามเพื่อดำเนินคดีอยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นของคนใหญ่คนโตจริงๆ จะส่งมอบให้กับลูกเขยที่กัมพูชาก็ต้องวัดใจแล้วครับว่า ดีเอสไอ ที่ขยันขันแข็งตรวจรถหรูทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ จะมีคำตอบสำหรับ
อืม
Lamborghini รุ่นกาลาโดคันนี้หรือไม่
อืม
นะฮะแหมแล้ว ระดับส่งให้ลูกเขยแหมมันทำไม กระจอกถึงขั้นติดแก๊สก็ไม่รู้
ติดแก๊สแล้วก็ไม่ได้วางระบบด้วย
จะส่งให้ลูกเขยทั้งที
พลางพลางพลาง
โอ้
เออ
มาก
โห
เอาถังแก๊สไปตั้งไว้เฉยๆไม่ได้วางระบบต่อเข้าเครื่องด้วย
เออ
แหม
ฮะ
แล้วลูกเขยเขาจะคิดไงพ่อตาแม่ยายมันขี้เหนียวขนาดนี้
ที่เพิ่งแต่งงานกันไม่นานนี้ไหม
โอ้มันชัดมากขนาดนั้นเลยเหรอส่งให้ลูกเขยที่กัมพูชาเหรอโอ้แต่ไม่เป็นไรแล้วฮะถ้าเกิดมันเป็นไปตามนั้นจริงเพราะว่าคนที่ดูคดีนี้ก็คือคุณธาริศ
ครับ
ครับ
เพ็งดิก ก็เชื่อใจได้
อืม ท่านก็ตรงไปตรงมา
ใช่ท่านก็ตรงไปตรงมา
ครับ ครับ
ใช่
พูดถึงเรื่องของคดีรถหรูวันนี้ทาง ดีเอสไอ ก็ดำเนินการขนย้ายรถหรูนะฮะนำมาตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อขยายผลนะครับขั้นตอนการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นยังไงนะฮะติดตามจากรายงานคุณกมลเนตร นวลจันทร์ครับ
รถยนต์ซุปเปอร์คาร์นะคะที่ถูกไฟไหม้ที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะถูกลำเลียงนะคะมาที่หน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะเพื่อทำการตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้โดยวันนี้นะคะทางด้านของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เดินทางเข้ามาตรวจสอบนะคะเบื้องต้นโดยใช้วิธีการตรวจสอบทางกายภาพเพื่อหาสาเหตุนะคะของการเกิดเพลิงไหม้ของรถยนต์หรูทั้ง6คันนี้นะคะส่วนทางด้านเลขตัวถังรถนั้นนะคะจะต้องใช้วิธีการตรวจสอบโดยใช้น้ำยาเคมีค่ะ การตรวจสอบของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์วันนี้เป็นการตรวจสอบสภาพรถยนต์เบื้องต้นแบบวิธีกายภาพเพื่อนำข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมมาขยายผลหาสาเหตุที่มาของรถยนต์เหล่านี้และจำเป็นต้องรื้อซากของรถยนต์บางคันเพื่อตรวจสอบเพราะมีสภาพถูกไฟไหม้
คือเราก็จะตรวจสภาพโดยทั่วไปของรถดูสภาพความเสียหาย แล้วก็ดูตำแหน่งของเลขหมายตัวรถนะครับ แล้วก็เลขหมายเครื่องยนต์แล้วก็เก็บข้อมูลไว้รวมทั้ง ร่องรอยที่เหลือในรถนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในรถนะครับ เก็บข้อมูลเพื่อมาเป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาในการตรวจขั้นต่อไปว่ารถคันนี้มันจะมีรอยขูดลบแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงเลขหมายตัวรถหรือไม่เลขหมายเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับ ถ้ามีแล้วมันมีเลขเดิมที่พอจะสามารถพิสูจน์ให้เลขเดิม มันได้ไหมว่ามันเป็นเลขอะไรนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ในรถ กับการ ติดตั้งพวกชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในรถนะครับว่า มันมีลักษณะเป็นอย่างไร ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็น หลักฐานส่วนหนึ่งที่จะช่วยบอกได้ว่ารถคันนี้มันประกอบจากนอกหรือประกอบในเมืองไทย
ความต้องการของ ดีเอสไอ ในการตรวจสอบรถยนต์หรูอีก 3 คันที่เหลือคือรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz สีขาวรุ่น E300 รถยนต์ยี่ห้อ Lamborghini สีขาวและรถยนต์ยี่ห้อ Bentley สีดำอีก 1 คันหลังรับมอบสำนวนมาจากสภ.กลางดงเพราะต้องการหาตัวเลขทางรถและเลขเครื่องยนต์เพื่อเชื่อมโยงไปถึงตัวบุคคลที่นำรถยนต์เหล่านี้เข้ามา
ครับ ในส่วนของตลเนี่ยที่ตรวจมานะครับก็ให้ผลการตรวจมา3คัน นะครับซึ่งยังไม่ครบส่วนนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็จะให้ตรวจในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับ จริงๆเราอยากจะรู้เบื้องต้นอย่างเร็วที่สุดคือ เลขตัวถังรถกับเลขเครื่องสำหรับที่จะไปตรวจสอบเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลสำหรับจะรู้ว่า รถพวกนี้เนี่ย ไปเชื่อมต่อกับข้อมูลของใครที่นำเข้ามาแล้วก็ จะได้สืบสวนนะครับทำการสอบสวนแล้วก็ ทราบตัวกลุ่ม ผู้กระทำความผิดนะครับ ถ้าจะถามว่าจะตรวจอะไรบ้างถามคุณสมชายได้นะครับทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ขณะที่ในวันพรุ่งนี้ ดีเอสไอ ได้เชิญตัวแทนบริษัทจำหน่ายรถยนต์ภายในประเทศที่เกี่ยวข้องอีก 12 ยี่ห้อ พร้อมกับช่างผู้ชำนาญการมาร่วมตรวจสอบและหาต้นทางของรถ พร้อมกับเรียกหน่วยงานอีก 6 หน่วยงานเข้าหารือ และหาวิธีตรวจสอบเพื่อหาต้นตอของรถเหล่านี้ต่อไป อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพ กมลเนตร นวลจันทร์ เนชั่นทีวี รายงาน